สวัสดีครับ เย็นของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่อำเภอสังคม จังหวัดหนอง อ่า หนองคายครับ เรามาเที่ยวกิจกรรมทริปเกษียณเพื่อน ราชการผู้บริหารรุ่นน้องนะครับ อ่า ที่นี่เราก็จะพักกันที่ตรงนี้แหละครับ คืนนี้นะครับ ส่วนสภาพบรรยากาศทิวทัศน์นะครับ ติดริมโขงนะครับ ตรงนี้อำเภอสังคม อ่า จังหวัดหนองคายนะครับ ติดกับริมโขงพอดี แล้วก็คืนนี้เราจะพักกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่า พรุ่งนี้เช้าเราก็คงจะเดินทางต่อไป อ่า ว่าเราจะไปที่จุดใด สำหรับในภาคเช้านั้นเราก็นมัสการ อ่า อ่า นมัสการตามวัดต่างๆหลายวัดนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคลกับรุ่นน้องที่เขาจะ เกษียณอายุราชการนะครับ เราก็พากันมาเที่ยว ปีนี้เรามาเที่ยวไม่ไกล